คืออะไรที่สาหร่ายทะเลเหรอ
สาหร่ายพวงองุ่นว่างั้น
สาหร่ายพวงองุ่น
อ่ะพี่พีชกินเลยครับ
มันจะน้ำจิ้มนะ
ขอชิมก่อนชิมทั้ง อันนี้เลยนะนี่
นี่เป็นอย่างนี้
แต่ว่ากินได้ทั้งหมดเลยไม่ต้อง แกะทีละเม็ด
กินได้ทั้งหมดเลยนี่
อ๋อ
เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มแล้ว
เป็นไง
อร่อย
อร่อย พากินลอง
กรุบๆอยู่ในปาก
<laughs> เป็นไงเธอ
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
อร่อยนะ นี่ยังจิ้มน้ำจิ้มมันจะได้อร่อย
เป็นไงพูดสิ เป็นไง
อร่อยไหม
แม่เลย
<laughs>
ไปไม่เป็นเลย ไปดีกว่า เบิกให้ ไหนกินมาพ่อกินทั้งอันน่ะ
โอ้ยลงมากินเองสิ
นะมา
มันก็หยดใส่คนอื่นสิ
ไม่อยู่หรอ
อร่อย
นะ
บอกนางแลนกินได้วะ
กรุบกรุบ
มา
แม่ลองชิมก่อน
มันเหมือน
กรุบกรุบมันกรุบกรุบใช่ไหม
ไข่แมงดา กินกับน้ำจิ้มเหมือนที่สุดเลย ไปแล้วลงข้างล่าง
มามามา
เอาน้ำจิ้มอันนั้นคืออะไรเอามากิน
เอามาตั้งตรงนี้ลูกมันจะได้ไม่เปื้อนนี่ ตั้งข้างใน
ป๊อป คอร์นขอกินป๊อปคอร์นหน่อย
เอาไป อันนี้น่าจะอร่อย สำหรับหนู
ป๊อปคอร์นไม่คืออะไร
เอานะขยับไปอีกอ่ะ อันนั้นอะไรไม่รู้ลองชิม
มีน้ำจิ้มสองอัน
เฮ้ยเบาเบาได้เบานะ
ไม่เบาหรอก อุ้ยเปื้อนแล้ว
เบาได้เบาอันนั้นคำโตไป กินทีละเส้นสิ
อันไหนอร่อย
อันนี้คืออะไร
หลอกหวานนิดเดียวเอง ใช่ไหม เหมือนน้ำสลัดอ่ะ
เราชอบซีฟู้ด
กินน้ำจุ้ม อร่อย
โอ้ยอร่อยก็เปื้อนเกิน มันหมดเวลากินแล้วนะ เราก็ยังมากินอยู่ได้
ก็ว่าอยู่ทำไมกิน มันหมดเวลานะ มันหมดเวลาแล้วดีนะที่กินยังไม่อื่นอ่ะ
กล่องเท่าไหร่ลูก กล่องเท่าไหร่
50
50 บาท
ที่ไหนนี่ ซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย
งานกาชาดไงลูก
อย่าพูดมั่ว
พี่ทำอะไรเนี่ย
มันมีไอ้นั่นของหนูอยู่
จิ้มน้ำจุ่มมันติดกัน
ไอ้
โดนัท
โดนัท
อยู่ไหนล่ะ
มาให้พี่เตย
โอ้ย
ชิ้นหนึ่ง
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
อร่อยมากเลย
เป็นยืนยังยืนยังแต่สงสัยแสบอ่ะ
บ่ค่อยมากเลย เพิ่งยังไม่กินเลยมาแซ่บ
ก็แซ่บ มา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 ไปไหม
อร่อย มากเลย
บิ๊บบ๊อบบิ๊บบ๊อบในชีวิตเธอ ว่าปวด
มันก็กรุบกรุบเค็มเค็มกรุบกรุบ มันเป็นสาหร่ายทะเลใช่ไหม
ใช่
สาหร่ายองุ่นทะเล
จะแกะสติ๊กเกอร์
โอ้ย เปื้อนเอาทิชชู่มาเช็ดออกนะ อืม กินเลยลูก เพราะว่าแม่ ไออ่ะ ทีหลังเราตั้งโต๊ะกินดีๆดีกว่า
อืมมันกรุบ
เนาะ
อืม
กรุบ
อร่อย
ทาง
เดี๋ยวนี้ <laughs> หนูเอาให้มันติดกัน
นั่นไป ลาโต้ลาโต้
เจอแล้ว อ่ะโอเค
เออยับโต้ มันมีมันมีมันมี
อย่า
จะทำ
กินหาเส้นยาวๆกินเบิร์
นั่นนั่นนั่น
ทีวีย่าพังไม่ได้ยินเสียงทีวีเลย
โอ้ทำไมแม่ถ่ายคลิปนานจังเลย
เสียง กอบลู อร่อยเลย อย่าทำ
ทำไหม
อืม